คุณครูจะกดสตาร์ทแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ว่าใครจะได้รับรางวัลไปฟรีๆส่งถึงบ้านเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
คุณครูชวนเล่น
คุณครูชวนเล่น Rubik cube นะคะ fidget toy อมตะตลอดกาลตั้งแต่คุณครูเป็นเด็กๆเลยค่ะ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกบาศก์มหัศจรรย์แบบนี้ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญก่อนเราจะไปดูรีวิวรูบิกกันนะคะ วันนี้เราจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้รับ mini pop it สับปะรดสีรุ้งน่ารักน่ารักแบบนี้ไปฟรีๆด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณครูชวนเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ นี่วันนี้คุณครูเอามาให้ดู อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักกันแล้ว เรียกว่าอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นี่ของร้านคุณครูนะคะ ก็จะไปพร้อมกล่องบล็อกบล็อกแบบนี้นะคะ เป็นกล่องอะคริลิกใส มันซ้อนกันได้ด้วยนะคะ เก็บสะสมแล้วก็เอาไว้ตั้งโชว์ได้ด้วยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เรียกว่า เรนโบว์บอลค่ะ เอาไว้กดๆแบบนี้นะคะ ระดับความยากอันนี้ก็จะไม่ยากมากนะคะ เด็กๆก็เล่นได้ค่ะ ให้เล่นให้สีตรงนี้มันตรงกันนะคะ แต่ว่ากดแล้วเพลินมาก ฟังเสียงสิคะ นี่ แล้วก็จะทำให้สีของลูกบอลแบบนี้ค่ะ มันตรงกันนะคะ แบบนี้ เอาเก็บเข้ากล่องไปก่อนนะคะ กล่องต่อไปนะคะ ก็คือ Snake Ball ค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันคือ Snake Ball หรือว่า Magic Snake นะคะ นี่มันเป็นลูกบอลแบบนี้ แต่มันไม่ได้เป็นลูกบอลได้อย่างเดียวนะคะ มันกลายร่างเป็นได้หลายอย่างเลย ดูนี่นะคะ มันก็จะสามารถ นี่จะเป็นวิธีการเล่นที่อยู่ในกล่องนะคะ จากลูกบอลกลมๆแบบนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นรูปร่างได้หลากหลายเลย จะเป็นยีราฟ เป็นดาบ เป็นเรือ หรือว่าเป็นแฮมสเตอร์ เป็นหัวใจ ได้หมดเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะบิดนะคะ นี่ ถ้าบิดเป็นเส้นตรงๆมันจะยาวมาก แบบนี้ แต่ว่าเด็กๆต้องดูนะคะ มันจะมีข้อต่อหลายแบบของ Snake Ball ค่ะ นี่ อันนี้ข้อต่อมันจะแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลย แล้วก็เวลาหนีบเห็นไหมคะ แน่นมากฟังเสียงนะ นี่มันเป็น fidget toy อันนึงนะคะ หมุนสนุกมาก หมุนไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วเราหมุนไปเรื่อยๆอย่างเดียวก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะหมุนแบบมีจุดประสงค์ว่าเราจะหมุนมันเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้ เห็นไหมคุณครูจะทำให้ดูว่ามันจะเป็นเส้นตรงยาวแค่ไหนค่ะ จริงๆแล้วมันหมุนได้รอบทิศเลยนะ อย่างเมื่อกี้เราเห็นมันเป็นวงกลมใช่ไหมคะ นี่มันก็จะหมุนได้แบบนี้ แบบนี้ก็ได้ แล้วพอเราบิดออกมาอย่างนี้ นี่มันจะเป็นเส้นตรง แบบนี้เลย แบบหักงออะไรแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูวางอันนี้ไว้ก่อน นี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราวางอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูอันต่อไปกัน อันที่อยากนำเสนอ ทุกคนเห็นอันนี้อาจจะโอ้ยากมากๆเลยนะคะ ปัญหาใหญ่มากของการเล่นรูบิกก็คือรู้สึกว่ามันยาก แต่มันก็เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาด มีไหวพริบ แล้วก็การแก้ปัญหานะคะ หลายคนเห็นรูบิกปุ๊บ ก็อาจจะถอนหายใจว่าเคยเล่นแล้วตอนเด็กๆ แต่ว่ามันยากมากคุณครูก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารูบิกมีตั้งแต่สมัยคุณครูเป็นเด็กแล้วนะคะ นี่สมมุติตอนแรกๆมันจะเป็นสีเดียวกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เหมือนในกล่องเลย ตอนมาใหม่ๆมันจะเป็นสีแบบนี้ แต่แต่พอเราหมุนไปเรื่อยๆ พอเราซื้อมาปุ๊บเราก็จะหมุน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  คุณครูก็เป็นเด็กคนนั้นเหมือนกันค่ะ หมุนแบบนี้เลยค่ะ มันจะมีทั้งหมดหกด้านนะคะ บนล่างแล้วก็ รอบๆแบบนี้สี่ทิศค่ะ มันก็จะมีแต่ละสีนะคะ วิธีเล่นของมันก็คือทำให้มันกลายเป็นสีเดียวกัน อย่างเช่น สีขาวเหมือนเดิม สีแดง สีน้ำเงิน อย่างนี้นะคะ แต่ว่าวิธีแก้แก้ยังไง นี่ขั้นแรกถ้าเกิดคุณครูอยากแนะนำนะคะ คุณครูก็เคยท้อกับการเล่นอันนี้แล้วก็เล่นไม่ได้ค่ะ จนมีคนแนะนำว่าให้เล่นให้สีขาว เล่นสีขาวให้ได้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะยอมสอนต่อนะคะ ว่าจะทำยังไงได้บ้างค่ะ แล้วเราก็อาจจะต้องอดทนลองเล่นมันสักพักหนึ่งนะคะ ของเล่นรูบิกเป็นของเล่น fidget toy ที่ขายดีที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีของเล่นมานะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ตอนนี้รูบิกขายไปแล้วทั้งหมด สามร้อย ล้านชิ้นนะคะ แล้วก็ยังมีการผลิตซ้ำเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีคนเล่นรูบิกไปเรื่อยๆนะคะ วัสดุที่ใช้ทำรูบิกก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติก แต่ว่าคุณลักษณะของพลาสติกก็จะต่างกัน ถ้าใครเคยเล่นรูบิกนะคะ ก็จะรู้ว่ามันจะมีรูบิกแบบบางอันที่คุณครูเคยเล่นตอนเด็กๆแล้วไม่ประทับใจก็คือมันจะฝืดมากๆแบบหมุนไม่ไปค่ะ แล้วถ้าหมุนไปหมุนมาแตกด้วยค่ะ มันก็จะหลุดได้แล้ว พอเวลาเราเล่นแล้วมันไม่ลื่นมือแบบนี้ค่ะ เราก็จะไม่สนุกค่ะ แบบนี้ ขั้นแรกที่เด็กๆอยากลองเล่นนะคะ คุณครูแนะนำว่าให้ทำด้านสีขาวให้ได้ก่อนด้านหนึ่งค่ะ ถ้าเราเข้าใจในการทำด้านสีขาวแล้วด้านหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะมีสูตรที่ทำให้เราสามารถทำด้านอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นค่ะ นี่คุณครูก็จะทำ ตอนคุณครูเริ่มทำนะคะ ก็เริ่มทำจากด้านสีขาวค่ะ เราอาจจะใช้ความอดทนอีกนิดนึง ใช้สมาธิอีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำได้ค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับมันสักพักหนึ่งค่ะ หรือว่า เด็กเล็กๆบางคนนะคะ ที่คุณครูสอนเขาอาจจะไม่ได้ทำด้านได้ แต่ว่าเขาก็จะหมุนค่ะ แล้วก็มาทายกันว่ามันเป็นรูปต่างๆค่ะ นี้เขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะเป็น fidget toy อันนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของ Snake Ball บิดสนุกแบบนี้ หรือว่า Rainbow Ball ที่กดสนุกหรือว่ารูบิกแบบนี้หรือ Fidget Toy แล้วก็อุปกรณ์ศิลปะอื่นๆ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณครูไม่ได้ลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผู้โชคดีที่ได้รับ mini pop it รูปสับปะรดสีรุ้งน่ารักน่ารักฟรีวันนี้จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จากคลิปที่แล้วค่ะ ที่คุณครูบอกว่าเราจะทำเกมร่วมสนุกครบ หนึ่งพัน Subscribe นะคะ ใครที่ร่วมตอบคำถามว่า mini pop it รูปสับปะรดสีรุ้งมีทั้งหมดกี่ปุ่มในคลิปนะคะ เฉลยก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มี สิบ ปุ่มนะคะ คุณครูได้ใส่โปรแกรมสุ่มไว้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะกดสตาร์ทแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ว่าใครจะได้รับรางวัลไปฟรีๆส่งถึงบ้านเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตื่นเต้น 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 น้องปุ๊กปิ๊กนะคะ มีคอมเมนต์ว่า mini pop it มี สิบ ปุ่มค่ะ แชร์แล้วค่ะ กดไลค์แล้วค่ะ กดติดตามแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะติดต่อคอมเมนต์น้องปุ๊กปิ๊กกลับไปนะคะ อย่าลืมรอตอบคอมเมนต์คุณครูด้วยนะคะ แล้ว pop it mini รูปสับปะรดจะส่งฟรีๆถึงบ้านเลยค่ะ ใครที่อยากร่วมสนุกเกมแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้รู้ว่าจะมีกิจกรรมร่วมสนุกแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกเล่นเกมกันนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย